สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผมกับคลิปนี้นะครับ มาว่าด้วยเรื่องการ แปลงนะครับจาก6ล้อเป็น10ล้อนะครับโดยการวางนะครับแท่น โบกี้ จาก6ล้อนะครับ6ล้อมันก็จะมีแหนบนะครับนี่นะครับเต้าแหนบหลังตัวนี้เป็นเต้าแหนบหน้านะครับ มีล้ออยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าต้องการให้เป็น10ล้อนะครับแล้วก็ จัดการนะครับเลาะ ของเดิมออกนะครับ ตีหมุด เอา เต้าแหนบออกนะครับ แล้วก็ทำการตัด นี่นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าปีกค้างคาวนะครับ บนล่าง มาใส่นะครับ แล้วก็มีตัว เราไปดูตัวนู้นดีกว่า จะเห็นได้ชัดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ เขาเรียกว่าปีกค้างคาวตัวล่างนะครับ ส่วนตัวนั้นเป็นตัวบนนะครับ แล้วก็มีตัวกลางส่วนกลางตัวนี้จะไว้จับ ก้านลูกหมากนะครับ หน้าหลัง ตัวนี้เราก็ ตัดมานะครับตัดเลเซอร์มานะครับ มันก็จะมาตรงกันกับรูที่เราตัดไว้นะครับตัวล่างนะครับตรงกันนะครับ แล้วก็จะมี ฉากตามข้างคัสซีนะครับเราก็ตัดเลเซอร์มานะครับเจาะรูมาเรียบร้อยนะครับ เจาะรูตรงนี้มานะครับมันก็จะมาตรงกันแล้วก็มาเจาะทะลุนะครับ พอ คราวนี้เราจะประกอบด้านล่างให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ย้ำหมุด ตัวนี้พอดีช่างลืมนะครับ ลืมไม่ได้ย้ำหมุดก่อนเลยขออนุญาตย้ำไฟนะครับตัวนี้นะครับ พอมันจะติด แคมย้ำหมุดเราจะติดตรงนี้นะครับติดปีกมันจะย้ำไม่ได้นะครับเราต้องย้ำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยปิดข้างบนนะครับ ตัวนี้เร็วไปหน่อยนะครับ เนี่ย ก็ประกอบ ตัวกลางเข้าไปตอนนั้นเราก็ตัดเลเซอร์มานะครับ เจาะรูเลเซอร์เจาะมาเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็น6ล้อ FF นะครับ FF อันนี้เดิม เป็น6ล้อนะครับเราก็มาทำการแปลงเป็น10ล้อนะครับ เดี๋ยว มาจัดทรงใหม่นะครับแจ๋วแน่นอนครับผม วิบวับแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นรถ6ล้อนะครับรถ6ล้อ FF 1J นะครับเป็นเครื่อง JO นะครับ ลูกค้าก็ นำมา ทำเป็นรถ10ล้อแท่นเตี้ยนะครับ ลูกค้าจะทุก ตู้ลมเจาะบาดาลนะครับ เพราะว่ารถ6ล้อมันโยกนะครับ ลูกค้าต้องการให้เป็น10ล้อนะครับมันจะได้ไม่โยกนะครับ แล้วก็ให้มันเตี้ยลงเพื่อที่จะเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ก็มา จัดพร้อมกันเลยนะครับคันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เจาะ พอดีวันนี้รู้สึกว่าจะ ตัวแท่นแม่เหล็กมันจะมีปัญหานะครับก็เลยใช้วิธี เลียนแบบอบังนะครับ โดยใช้ไม้งัดเอา แก้ปัญหาไปก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าไฟมันจะดูดนะครับเวลาเราจับมันจะดูดอันตรายนะครับเลยบอกให้หยุดใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปให้ช่างเช็คดูครับ ตัวนี้เราตัดเลเซอร์มาเสร็จนะครับตัวล่างก็เลเซอร์ตัวบนก็เลเซอร์นะครับตัดมาเรียบร้อยนะครับเราก็มา ประกอบเข้าด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งนะครับ รูนะครับตรงกันทุกจุดนะครับ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยมากนะครับ นะครับรอยตัดนะครับ เนียนกริบนะครับไม่ต้องเจียนะครับ เดี๋ยวไปยิงทรายเก็บสีอีกรอบนึงนะครับ แจ๋วแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากดัดแปลงรถนะครับ มี6ล้ออยากทำเป็น10ล้อก็ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เพจหรือว่าใน Facebook ของชายใหญ่ได้นะครับ Facebook ชื่อชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ Facebook กับเพจก็ชื่อเดียวกันนะครับ ถ้าทักมาใน Facebook ส่วนตัวนะครับ จะเร็วกว่านะครับ หรือไม่ก็ ถ้าสะดวกจริงก็โทรมานะครับ 0849295537 นะครับ 0849295537 นะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ เรื่องราคาเรื่องงานว่ามีอะไรแล้วจะทำอย่างไรจะทำอะไรนะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับ ช่างปั๊บก็กำลังไล่เชื่อมอยู่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ ฉากพับนี้แล้วก็สร้างขึ้นใหม่นะครับ ดามข้างให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องแน่นอนครับผม โน่นนะครับรถสองเพลานะครับ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดหน่อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ